สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมคะว่าใครจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่ครูเมย์เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหยุดอยู่บ้านนานๆไม่ได้เจอเพื่อนๆคุณครูก็ไม่ได้เจอกับเด็กๆเลยคิดถึงจังเลยค่ะเด็กๆคะช่วงนี้นะคะเจ้าโรคโควิดเนี่ยกำลังระบาดเด็กๆอย่าลืมรักษาความสะอาดของร่างกายยังไม่พอนะคะเด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆว่าอาหารอะไรที่มีประโยชน์บ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะผักและก็ผลไม้แต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูเมย์มีผลไม้มาให้เด็กๆดูแต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ดูนะคะคุณครูเมย์ก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆช่วยกันทายด้วยค่ะว่าเป็นผลไม้ชนิดใด อะไรเอ่ยผลมีเปลือกบางเหนียวมีสีดำสีแดงและสีเขียวออกผลเป็นพวงรสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดีฟังอีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ยผลมีเปลือกบางเหนียวมีสีดำสีแดงและสีเขียวออกผลเป็นพวงรสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะทายกันถูกด้วยว่าเป็นองุ่นนั่นเองจากปริศนาคำทายนะคะบอกว่าองุ่นมีทั้งรสชาติเปรี้ยวและก็หวานเด็กๆเคยทานองุ่นไหมคะเด็กๆคิดว่าองุ่นที่เด็กๆทานเนี่ยมีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้นะคะคุณครูเมย์เนี่ยก็มีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะนิทานมีชื่อเรื่องว่ากวางป่ากับพวงองุ่นเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากวางป่ากับพวงองุ่นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นิทานหรรษาตอนกวางป่ากับพวงองุ่น
ท่ามกลางท้องทุ่งในป่าไม้อันกว้างใหญ่และเขียวขจี บรรดาสัตว์ป่าต่างๆก็พากันออกมาหากิน โดยเฉพาะกลุ่มฝูงกวางป่าฝูงใหญ่ฝูงหนึ่ง ต่างแทะเล็มใบหญ้ากินเป็นอาหารอย่างอร็ดอร่อย ขณะที่พวกกวางกำลังเล็มหญ้าอยู่นั้น ก็มีเสียงปืนของนายพรานลั่นไกดังสนั่นหวั่นไหว หมายที่จะยิงใส่กลุ่มกวางป่า
เงอะ นั่นพวกนายพรานนี่นาแย่แล้วอ่ะ
โอ้นั่นไง นั่นพวกกวางมันอยู่ทางนั้นไปดักมันเอาไว้ใครจับได้มากที่สุดจะมีรางวัลให้เร็ว
<laughs> ข้าจะเอาเขาของมันมาประดับไว้ที่บ้าน
สัตว์ป่าหลายตัวพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อหาที่ซ่อนอำพรางตัวกันจ้าละวัน
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็จะยิงเอาเนื้อของมันไปทำอาหารเย็นนี้
ยิงเลย
อืม
เฮ้ยจุ้ยเบรกจะทำยังไงดีล่ะจะทำไงดี แย่แล้ว
เฮ้ยนั่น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 มันวิ่งเข้าป่าไปแล้วเร็วตามมันไปเร็ว
กวางป่าวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพวงองุ่น
พี่องุ่นจ้าขอให้ฉันได้ซ่อนตัวได้เถอะนะฉันไม่มีที่หลบซ่อนตัวที่ไหนที่จะปลอดภัยได้อีกแล้วอ่ะลูกฉันก็ยังเล็กฉันออกมาหากินแล้วก็จะเก็บเอาอาหารกลับไปฝากลูกด้วยดันมาเจอพวกมนุษย์ตามล่าอีก สงสารฉันเถอะนะช่วยฉันด้วยนะ
โถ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 ไม่ต้องร้องไห้นะเป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งสิเอาล่ะเข้ามาข้างในเลยนะเราจะแผ่เถาคลุมร่างกายเจ้าไว้เพื่อบังอำพรางไม่ให้พวกมนุษย์เห็นเอาเร็วเข้ามาข้างในเร็วๆเลยเข้ามาได้เลย
พี่
อืม
อืม
ฮะ
อืม
นี่พวกเราดูรอยเท้าดิสิจะต้องเป็นรอยเท้าของกวางป่าแน่ๆเลย
อืม อืม อืม
มันจะต้องอยู่แถวๆบริเวณนี้แน่
ฮะนั่นไงใช่เลยรอยเท้าของมันเดินเข้าไปข้างในเถาองุ่นแน่ๆเลย
ๆใช่ไป
ว่าแล้วพรานแก่ก็ก้าวเดินเข้าหาเถาองุ่นอย่างมั่นใจในขณะที่กวางหนุ่มนั้นใจเต้นระทึก
แย่แน่ๆเลยเราทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเราจะเร่งแผ่เถาของเราให้คลุมพื้นที่บริเวณนี้ให้หมดเลยอ้ายตายแล้ว
งา
<laughs> เจ้ากวางหนุ่มเอ้ย เราจะช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่งนะ เราน่ะแอบฟังมานานแล้วอดสงสารเจ้าไม่ได้ สงสารลูกตัวน้อยๆของเจ้าด้วย
ขอบใจจ้าขอบใจเจ้ามากๆเลยนะ
ขณะเดียวกันเหล่านายพรานก็มาถึงและพยายามที่จะเข้าไปในเพิงองุ่นด้วยความมั่นใจว่าจะได้ตัวกวางป่าที่ซ่อนตัวอยู่แต่ว่า
เฮ้ยมันมืดทึมอะไรอย่างงี้นะ
อืม
มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลยอะเถาองุ่นกับพันยั่วเยี้ยเต็มไปหมด
อืม นั่นน่ะสินะมืดก็มืดอ่ะเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะฮะ
นั่นสิเฮ้ย
ว้ายงูหางกระดิ่งโถ่เอ้ยพวกเรามีงูหางกระดิ่งหลายตัวตรงนี้ด้วยมันเลื้อยมาทางพวกเราแล้วโอ้ยระวังนะระวัง
อ๋อเหรอ งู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  เฮ้ย เจ้าโอ้ย
เอ้ยโอ้ยทำไงดีละเนี่ย
ทำไงดีล่ะมันเลื่อนมาทางนี้แล้ววะทำไงดี
จะทำยังไงได้เราก็ต้องรีบออกจากที่นี่นะสินะ
อ้าวอ้าว
แต่ว่าตอนนี้ฉันไปก่อนแล้วนะแวบ
เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อโกย
<laughs> เป็นยังไงล่ะ ถึงฉันจะแก่นะ แต่ก็ยังมีไฟอยู่นะ <laughs> เฮ้ย เจ้ากวางป่าออกมาได้แล้ว พวกนายพรานพวกนั้นนะวิ่งหนีเตลิดกันไปหมดแล้วล่ะ <laughs>
เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วกวางหนุ่มจึงเดินออกจากเพิงองุ่นอย่างอารมณ์เสียพลางตะโกนว่า
โอ้ยแทบแย่เลยเราอยู่ข้างในเนี้ยก็อึดอัดจะแย่อยู่แล้วจะเป็นลมอยู่แล้วนะหายใจก็ไม่สะดวกเหม็นก็เหม็นอับก็อับหิวก็หิวอ่ะงำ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 
แต่ด้วยความหิวกวางหนุ่มจึงกัดกินพวงองุ่นอย่างอร็ดอร่อย
งำ
โดยไม่ใยดีต่อเพื่อนองุ่นผู้ช่วยชีวิตองุ่นจึงร้องขึ้นว่านี่เจ้ากวางป่าเจ้ากินแล้วทำไมนะเพื่อนแล้วไหนเจ้าว่าจะรีบไปหาอาหารให้ลูกๆของเจ้าไงล่ะเจ้าลืมไปแล้วเหรอ
เฮ้ยลูกที่ไหนกันเล่าจะเอาองุ่นแสนโง่ข้าไม่มีลูกหรอกข้าหลอกเจ้าต่างหากเล่าเพื่อความอยู่รอดของข้าและตอนนี้ข้าก็ทั้งเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยอ่ะอย่าพูดมากนะผลไม้อย่างเจ้านะเกิดมาเป็นอาหารของเราอยู่แล้วจริงหรือเปล่าล่ะ
โอ้ย
โอ้
เหงย
<laughs> คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ
แหมหัวหน้าแม่น
<laughs> ถึงฉันจะแก่แต่ก็ยังยิงแม่นนะจะบอกให้
ใช่ครับใช่
<laughs> เอาระวังกันหน่อยเดี๋ยวเขามันจะหักซะ ระวังหน่อยนะมันแพง <laughs>
โธ่เจ้ากวางเอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าออกมาจากเพิงองุ่นเลย ก็เลยต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมนุษย์ น่าสงสารจริง ๆ นะ
โธ่เอ้ยไม่ต้องไปสงสารมันหรอก มันไม่รู้จักบุญคุณใคร มันก็ต้องพบแต่ความหายนะ บาปบุญน่ะมีจริงนะ ใครที่มีบุญคุณต่อเราเราควรจะตอบแทนบุญคุณ เจ้ากวางเนี่ยได้รับกรรมตามสนองของมันแล้ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากวางป่าคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเพราะว่าเจ้ากวางป่าเนี่ยโกหกยังไม่พอนะคะยังไปกินผลองุ่นที่ช่วยชีวิตตัวเองเอาไว้ด้วยเลยทำให้โดนนายพรานเนี่ยกลับมายิงจนตายค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็มีองุ่นมาให้เด็กๆได้ดู องุ่นมีทั้งหมด3สีค่ะมีองุ่นสีดำสีแดงและก็สีเขียวเด็กๆทราบไหมคะว่าองุ่นแต่ละสีเนี่ยก็มีประโยชน์ที่ต่างกันด้วยค่ะ องุ่นดำค่ะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักเหมาะกับคนรูปร่างอ้วนและไขมันในเส้นเลือดสูงด้วยเด็กๆทราบไหมคะว่าถ้าเด็กๆอ้วนมากๆเนี่ยจะมีโรคต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ต่อไปเป็นองุ่นแดงค่ะช่วยป้องกันโรคหัวใจโรคมะเร็งและบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ได้เด็กๆก็จะมีผิวที่สวยงามนะคะถ้าเกิดทานองุ่นแดงมากๆต่อไปองุ่นเขียวค่ะต้านโรคร้ายต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยและก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งด้วยค่ะ โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะว่าองุ่นเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่องุ่นนะคะแต่ว่าผลไม้อย่างอื่นก็มีประโยชน์ด้วยค่ะวันนี้นะคะคุณครูเมย์มีกิจกรรมศิลปะสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะกิจกรรมมีชื่อว่าการประดิษฐ์พวงองุ่นจากกระดาษสีค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูเมย์ใช้ในวันนี้นะคะกระดาษเส้นสีต่างๆนำมาทำเป็นผลองุ่นกระดาษเส้นสีน้ำตาลจะมีความยาวมากกว่านะคะเอาไว้สำหรับทำเป็นก้านของพวงองุ่นค่ะ กาว พู่กัน วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็จะมาชวนเด็กๆทำพวงองุ่นสีแดงค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะให้เด็กๆจับพู่กันนะคะแล้วก็จุ่มไปที่กาว นำมาทาที่กระดาษเส้นที่เตรียมเอาไว้ นี่แล้วก็ม้วนนะคะจับค้างไว้นิดนึง ได้ผลองุ่นผลที่1แล้วค่ะ เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จุ่มแล้วก็นำมาทา มือเลอะไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆเราสามารถล้างมือได้ ผลองุ่นผลที่2เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาช่วยทำด้วยก็ได้ เด็กๆก็จะได้พวงองุ่นแสนสวย ผลที่3เด็กๆทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผลองุ่นของคุณครูเมย์ค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่ากระดาษเส้นสีน้ำตาลนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะเอามาทำก้านของพวงองุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบพวงองุ่นกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาติดอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะเด็กๆ พวงองุ่นของคุณครูเมย์เสร็จแล้วนะคะ เอ๊ะ แต่ครูเมย์ว่ายังไม่สวยเลย ขอติดใบเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นี่ตอนนี้พวงองุ่นของคุณครูเมย์กำลังติดใบ สวยหรือยังคะเด็กๆ ขอเติมอีกนิดนึงนะคะเด็กๆ ขอเติมเถาขององุ่นด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ความอดทนของเด็กๆไปด้วย นี่ตอนนี้ครูเมย์ก็ติดเถาองุ่นแล้วนะ ครูเมย์เชื่อนะคะว่าถ้าเด็กๆมีความตั้งใจเนี่ย เด็กๆต้องทำได้แน่นอนเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว พวงองุ่นแสนสวยของคุณครูเมย์ เด็กๆสามารถออกแบบพวงองุ่นของตัวเองนะคะ หรือว่าจะติดใบแบบคุณครูเมย์ด้วยก็ได้ค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ นี่ผลงานของคุณครูเมย์ค่ะ อยากเห็นผลงานของเด็กๆบ้างจังเลย อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ผลงานพวงองุ่นเนี่ยมาให้คุณครูเมย์ด้วย แล้วก็เก็บผลงานไว้ด้วยนะคะ เวลาเจอกันเอามาอวดคุณครูด้วยค่ะ เด็กๆเวลาทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาหรือไม่ก็พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ด้วย หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ย